สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาอัปเดตพันไม้ที่เคยนำเสนอไปแล้วนะคะ นี่ก็คือต้นคล้าโมเสคค่ะ จัดวางเขาไว้มุมหน้าบ้านปรากฏว่าเจอแดดครึ่งวัน เลยทำให้ใบของเขาไหม้และมีสีซีดลงค่ะ สังเกตดูอาการแล้วคิดว่าอย่าปล่อยไว้เลย สีเขาค่อนข้างจะไม่สดชื่น แต่ใบเขายังแตกใบอ่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็เท่ากับว่ารากของเขาก็ยังแข็งแรงดีค่ะ เพียงแต่ว่าให้ใบไม่สวยนัก เราจะทำการรื้อต้นไม้แล้วก็นำมาแยกกระถางปักชำใหม่นะคะ เราไปทำการแยกกอเลยค่ะ รากเขายังอยู่แน่นดีนะคะ เราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยดีกว่าค่ะ เตรียมกากมะพร้าวไว้รองก้นกระถางเพื่อให้ดูดซับน้ำได้ดีขึ้นนะคะ หรืออาจจะเป็นเศษใบไม้แห้งก็ได้ค่ะ เอาที่เราสามารถหาวัตถุดิบที่สะดวกของเราเลยนะคะ แล้วก็เตรียมดินร่วนหรือดินดำทั่วไปได้เลยค่ะ และเราก็มาทำการรื้อกอเดิมค่ะ ทำการรื้อรากแล้วค่ะ ปรากฏว่ารากแข็งแรงสมบูรณ์ดี ไม่เจอปัญหาอะไร แต่มีเซอร์ไพรส์ค่ะ เจอไข่ของต้นคล้าโมเสกด้วย นี่ยังเป็นไข่เล็กๆ สีขาวนวล อาจจะเป็นเพราะว่าเราเลี้ยงเขามาได้หลายเดือนแล้ว ไข่เขาก็เลยสมบูรณ์และมีสีเข้มขึ้น สามารถเอาไข่หรือเหง้าของเขาตรงนี้ ไปเพาะชำปลูก ในดินเพาะชำใหม่ และจะเป็นต้นใหม่ขึ้นมาเลยค่ะใบเขาเจอแดดเลยสีไม่สวย ไข่น่ารักมากๆเลย น่าจะอายุเยอะแล้วเขาเลยมีไข่ให้เห็นนะคะ หรือเจอไข่หลายใบเลยค่ะ เตรียมดินใส่กระถางใบใหม่ นำกอที่แยกไว้มาปลูกลงดินในกระถางใบใหม่ จะได้ประมาณนี้ และเราก็ กบดินร่วนให้เรียบร้อย เปลี่ยนดินให้ใหม่แล้ว เป็นไงคะ ได้หลายกระถางขึ้นมาเลย ส่วนไข่ของเขาก็ แอบฝังไว้อยู่ข้างๆกอนะคะ สำหรับต้นค้าโมเสกเคยนำเสนอไปแล้วรอบหนึ่ง วันนี้เรามาทบทวนกันอีกนิดค่ะ ต้นค้าโมเสกเป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปี ลำต้นใต้ดินเรียกว่าเหง้า เป็นพืชตระกูลค้า ด้วยความที่มีลวดลายใบ ของเขาคล้ายกับงานโมเสก เป็นงานศิลปะชนิดหนึ่ง ดูแลง่ายค่อนข้างจะหายาก ช่วงเช้าใบค่อนข้างจะตกลง พอช่วงเย็นใบจะห่อตัวตั้งขึ้น เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กสูงประมาณ 30-40 เซนติเมตร ใบเดี่ยวรูปใบหอก แกมรูปขอบขนาน ปลายใบแหลม โคนมน ขอบเรียบ มีสีเขียว คลาสสิกมากๆ ชอบดินร่วน ระบายน้ำได้ดี ชอบน้ำปานกลางถึงความชื้นสูง ชอบแสงแดดรำไรค่ะ ซึ่งจัดเป็นไม้มงคลนิยมปลูกกันมาก คนไทยเชื่อว่าบ้านใดปลูกต้นค้าไว้ประจำบ้านจะช่วยคุ้มครองรักษาผู้อยู่อาศัยให้มีความสุข เพราะค้าหรือคุ้มคือการคุ้มครองปกป้องรักษานั่นเองนะคะ ขอฝากต้นค้าและวิธีการแยกกอ ไว้เท่านี้ค่ะ รักกันชอบกันก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะที่อยู่เป็นเพื่อนกัน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย